คือ lobster ทุกคนไปเปิดดูแล้วว่าที่เวียดนามเขาขาย ถ้าเป็นตัวนะคะ each each lobster เนี้ย two two hundred ใช่ไหมป้าป้า two hundred เออดอง โอเค ก็คือแบบเงินเวียดนาม โอเค ก็คือถ้าเกิดเราซื้อมาห้าตัวเนี้ยเอ้ยไม่ใช่สามตัวเขาแถมปูให้ตัวหนึ่งคือห้าร้อยห้าร้อยดอง โอเค ก็ประมาณเกือบเจ็ดร้อยกว่าบาท อืม ก็ไม่แพงทุกคนแต่มันประมาณโลกว่าๆสองโล รวมปูด้วย หลายโลอยู่ โอเคอืมมันตัวใหญ่มากทุกคนแบบ ดูแบบไซส์ใหญ่มาก อือหือน่ะทุกคน สดๆเลยแบบ fresh มากทุกคนแบบดูดิโอ้ครั้งแรก โอเค first time eat lobster ตกไม่ค่อยได้กินอ่ะ บ้านจน ในอดีตไม่ค่อยไม่คือไม่ได้กินเลยอ่ะโอเคผัวก็แบบไม่กินอะไรซีฟู้ดอ่ะ ทุกคนไม่ใช่แบบ ไม่ใช่ผัวซื้อให้กินไม่ได้คือผัวไม่กินแบบซีฟู้ดเข้าใจแบบ husband อะ he คือแบบว่า he doesn't eat much seafood okay only me I love seafood so much okay เออจริงเหรออืม ก็คือ ถ้าไปเฟเราจะชอบกินซีฟู้ดทุกคนแบบ ประมาณนี้แต่ผัวไม่ค่อยกิน อือฮึดังนั้นได้กินแต่ข้าวมันไก่แล้วข้าวไก่ทอดอะไรเงี้ยปลาทอดอะไรเงี้ยคือแบบกินไม่ได้ <laughs> ทำแบบชอบซีฟู้ดแบบ seafood lover โอเคไหมเนี่ยอือฮึเนี่ย ตัวใหญ่ลูกเนื้อก็แน่นทุกคนสมราคาเขาอ่ะ อืม ไม่แพงอ่ะสำหรับส่วนตัวแล้วคิดว่าไม่แพง เพราะเห็นเขาขายที่ไทยตามภัตตาคารหลายหลายบาทอยู่ โอเคอืมถ้ามาที่เวียดนามนาช้างต้องมาลองอือฮึทุกคนมันอร่อยมากอือฮึเดี๋ยวจะให้ดูของผัว ว่าไม่กินแล้วก็แบบไม่ใส่ onion husband ก็จะแบบว่าอือฮึก็คือ don't eat onion โอเค don't add onion อือฮึก็คือย่างเนยอ่ะแบบทุกคนอร่อย นี่นี่ก็คือ lobster เวียดนาม โอเค ที่เวียดนามนาชัง โอเค อือฮึ very good แล้วก็ good quality ก็คือแบบคุณภาพดี